เฮ้ยดูเหมือนว่าจะมียากุซ่ามาบุกแถวนี้นะเนี่ย พี่ฟ้าไปทำอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ย
ก็นั่นไงมันต้องมาจับแมวของพี่ฟ้าแน่
น่าจะเป็นไอแมวตัวนี้ใช่ไหมโอเค งั้น เดี๋ยว เดี๋ยวเราหนีกันไหม
ไม่เอาดีเราต้องสู้กับมัน
ไม่หนีกันแหละเอาเป็นว่า
ใช่
เดี๋ยว
ยังไง
เดี๋ยวพี่เกตออกไปสู้ก่อน
ดีมาก
พี่ฟ้ารอในนี้นะ
เออสู้เขาสู้เขา
เอ้ยมาทำอะไรกันอะ
สู้มันพี่เกต
เอ้ย มาได้แล้วนี่แหละพลังแห่งการล้างบาปองค์เมลจิฉันจะทำคนฉันจะทำดีฉันเป็นคนดีแล้วไปสู้ก็แค่ยากุซ่า กลัวอะไรอ่ะมาดิมาไม่กลัว
เอ้ยเอ้ย
ต่อยสักทีมา
แกไปแค่โอเมจิจะทำอะไรได้
จะต่อยก็ต่อยมาดินี่ยิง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 นกกระดาษยิงปิ้ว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 อุ้ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยหัวหน้าครับลูกพี่มันทำผมโอ้ยลบมันเล
อุ้ยโดนมิโกะด้วยไม่เป็นไรปิ้ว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 
ย อู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแมว้แมว โอ้ยโอ้ยเจ็บ้โอ้ยอย่าต่อยแมวไปไหนเฮ้ยกลับมา
โอ เอ้ย เฮ้ย
แมว
ฉันไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้วหนีแล้ว
อุ้มไม่ได้เหรออุ้ยแมวตัวนี้โคตรยิงเลย มาแมวเฮ้ยไม่ได้ต้องกลับไปสู้ต่อต้องกลับไปสู้ต่อแมวรอนี่ก่อนนะ
เจ้าพวกมนุษย์น่ากลัว
เอาแล้วยากุซ่ามาสู้กันเองเฉยเลย
โอ้ยนี่แกต่อยฉันเหรอ
เจาะเฮือกเฮือกยิง
สู้กับมันนู่น
ยิงพลังพี่ฟ้าช่วยหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแมวแมวแมวฉันเข้าไปแล้วอ้าวพี่เกตอ้าวพี่เกต
เออ อย่า ตายแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่นะล้มไปแล้วพี่เกต โอ้ my god โอ้หายไปแล้วจริงๆแมวของฉันเจ้าดำเจ้าลูกเทพไม่นะเทพจะต้องลงโทษเออแมวของฉันเออใช่ตอนนี้เราต้องโทรแจ้งตำรวจสินะ อ๋อนี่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 เออฮัลโหลฮัลโหลค่ะคุณตำรวจนี่คุณตำรวจใช่ไหมคะ เนี่ยพอดีว่าทางศาลเจ้าของเมืองซากุระนี่นะคะมียากุซ่ามาบุกต่อเกิดการต่อสู้กันยิ่งใหญ่ใหญ่โตเลยค่ะคุณตำรวจรีบมาช่วยหน่อยนะคะได้โปรดค่ะมาช่วยดิฉันที มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะคุณตำรวจ
ฮัลโหลครับ รับแจ้งเหตุครับผม ฮะ อะไรนะ ยากุซ่าเหรอ ยากุซ่าเนี่ยนะบุกศาลเจ้า อ๋อ มาเยอะไหมครับ อ๋อ เออเออเออเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวตำรวจพี่เอกอ่ะ จะเข้าไปช่วยเอง ได้ครับ ได้ครับ โอเค งั้นแค่นี้นะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปช่วยแล้ว ครับผม ครับผม รอแป๊บนะครับ ถึงแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมพวกแก๊งยากุซ่าถึงมาวุ่นวายที่นี่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตำรวจช่วยด้วยค่ะ
ฮะ เดี๋ยว
ตำรวจโอ้ my god โอ้ยอย่าอย่าต่อยฉันอย่า
นาย เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้ นี่นี่
โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหตำรวจเดือดมากโอ้สู้เขาเวกสู้เขาโอ้โหเตะกระเด็นเลย
นี่ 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 จะไปไหน
โอ้โหโอ้โอ้โอ้โหเรียบร้อย
กลับมานี่ นี่แน่ เดี๋ยวก่อนนะ ยากุซ่าพวกเนี้ย ผมไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เขาแบบว่าเอ่อน่าจะเพิ่งมาอยู่ที่เมืองนี้ได้ไม่นาน เขาน่ะ จ้องจะจับแมวของพี่ฟ้าอยู่นะคะพี่เอก
จับแมวเหรอครับ ว่าแต่ว่า
ใช่ค่ะ เอ่อเนี่ยพี่เอกมาดูนี่ก่อนตำรวจค่ะตำรวจพี่เอกค่ะ
เออ
อันเนี้ยคือเกิดเรื่องใหญ่มากเลยค่ะ นี่เห็นตัวสีฟ้าๆตรงนี้ไหมคะนี่คือ
เดี๋ยวนะครับ
นี่คือพี่เกตค่ะ เป็นซากอ้อยไปแล้ว
อ้าว
เขาพยายามจะช่วยพี่ฟ้า
แล้วทำไมมานอนคุดคู้อยู่ตรงนี้ล่ะครับเนี่ย
เขาพยายามช่วยพี่ฟ้าด้วยการอ่าสวดมนต์สู้กับยากุซ่าค่ะ
แล้วสวดมนต์จะสู้กับยากุซ่าไหวได้ยังไงล่ะครับ
นั่นสิคะเอ่อพี่เกตเขาแวะมาแก้บนที่นี่น่ะ ก็เลยช่วยพี่ฟ้าไว้
โอ้โห ท่าทางจะต้องแก้ทั้งตัวเลย <laughs>
<laughs> นั่นแหละค่ะ แล้วทีเนี้ยแมวของพี่ฟ้าเนี่ยก็วิ่งหนีไประหว่างที่พี่เกตกำลังต่อสู้อยู่ เออ แล้วพี่ฟ้าก็เลยคิดว่าแมวเนี่ยจะโดนพาตัวไปที่อ่าบริษัทของยากุซ่าหรือเปล่านะ
บริษัทยากุซ่าเหรอ
ใช่ค่ะ ที่นั่นมีบอสยากุซ่าอยู่ด้วยหนึ่งคน
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่บริษัทของแก๊งยากุซ่าดีกว่านะครับ
ใช่ได้เลยค่ะ แต่ว่าเอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าที่นั่นจะมียากุซ่าคนอื่นๆอยู่หรือเปล่า เราต้องระวังตัวมากๆเลย
อืม ผมก็ไม่ได้เข้าไปต้องนานแล้วด้วย เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเองไม่ต้องกลัวนะครับ
โอเค ได้เลยค่ะอ่าไปด้วยกันนะคะ ไปกันสองคนดีกว่าไปคนเดียวค่ะ
แล้วพี่เกตนี่เอาไงดี
เออเดี๋ยวพี่ฟ้าจะโทรหาคุณคุณหมอทีหลังให้คุณหมอเอารถพยาบาลมารับทีหลังแล้วกันนะคะพี่เกตนอนอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ
<laughs> อ่ะ โอเค งั้นเอาตามนั้นนะครับ มานี่เลยมา
โอ้ไปรถพี่เอกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับรอสักครู่
โอ้ตำรวจซิ่งตำรวจซิ่ง
อือหือ
โอ้ทางแคบด้วย
ทางแคบชะมัดเลย
ทางแคบจังเลยค่ะ
นั่งดีๆนะครับพี่ฟ้า
ได้เลยพี่เอกไปเลยไปเลย นี่นี่นี่ใช่ใช่ตึกนี้เลยตึกนี้เลย
ตรงนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่นี่จอดจอดเข้าซองอย่างดี
เอ แล้วเจ้าพวกสองตัวข้างหน้านี่มันหายไปไหนกันนะ
เออคิดว่าน่าจะโดนเพื่อนบ้านของพี่ฟ้าจัดการไปเมื่อหลายตอนที่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาไปบุกไปจับแมวพี่ฟ้าที่บ้านเลย
อื ม เอางี้ผมเตรียมอาวุธออกมาก่อนแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะเอ่อวิ่งเข้าไปด้วยกันนะ
อ่ะ พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมมากๆเลยค่ะ ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มาเร็วพี่เอกไปไปด้วยกัน
อ่ะอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกระสุนครบแล้วเรียบร้อย
โอเค นับกระสุนมาวิ่งตามมาเลย นี่โอ้ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีอ่าอาวุธแขวนอยู่ด้วยพี่ฟ้าเอาไปด้วยแล้วกันนะนี่ อันนี้ นี่โอ้อันเบอเริ่มเลย
เอแปลกนะ ป่านนี้ต้องมีคนวิ่งออกมาแล้วนี่นะ
นั่นสิคะ ดูเหมือนว่าอ่าจะหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ หรือว่าไปนอนกองกันอยู่ที่ศาลเจ้าตรงนั้นหมดก็ไม่รู้นะ
อืม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าแต่ว่า เงียบหมดเลยนะไม่มีใครอยู่เลยอะ
เงียบจริงๆแต่ว่านั่นน่ะคือห้องบอสแน่ๆนี่ไงใช่ไหมนั่นนั่นเจ้าบอส
เดี๋ยวก่อนนะทำไมหน้าตาแปลกๆชุดก็สีแปลกๆ
เออ เอออย่าจับผมนะคะผมไม่รู้เรื่องจริงๆนะผมไม่ใช่ยากุซ่าจริงไม่รู้ไม่รู้ไม่เห็นไม่เห็น
เออใช่จริงๆเหรอครับคนนี้เนี่ย
ใช่ค่ะจับมาเลยค่ะตำรวจพี่เอก
ได้ว่าแต่ว่าพี่ฟ้าเอาซ่อมมาทำไมครับเนี่ย
พี่ฟ้าเอาเอามาป้องกันตัวค่ะเผื่อเจ้านั่นหนีพี่ฟ้าก็จะจิ้มให้เลย
อ๋ออ๋อจ้ะจ้ะเอาซ่อมมาป้องกันตัวโอเค <laughs> อ้าวหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะครับคุณน่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งยากุซ่านี้ใช่หรือเปล่า
ใช่ นี่ ใช่แล้วแต่ว่าอ่ะผมผมไม่ได้จะไปอะไรกับใครนะนี่ตำรวจจะมาจับผมได้ยังไงผมอยู่เฉยๆของผม
เอ่อลูกน้องคุณก่อความเดือดร้อนวุ่นวายที่ศาลเจ้านะครับทางเราอ่ะจะต้องเชิญตัวคุณไปให้ปากคำและไปโดนสอบสวนที่โรงพักก่อนนะครับ
โอ้จริงเหรอไม่เอาได้ไหมอ่ะไม่ไป และหลังจากนั้น พี่เกต ที่เป็นลมล้มพับอยู่ที่ศาลเจ้าก็ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยดี คุณหมอได้ทำการรักษาจนพ้นขีดอันตราย ส่วนหัวหน้าแก๊งยากุซ่านั้น ก็ได้ถูกจับเข้าขังคุก ที่เมืองซากุระ และก็ไม่สามารถออกไปก่อความวุ่นวายกับใครได้อีก <laughs> สุดท้ายก็ไม่เจอแมวแมวของฉันหายไปไหนเจ้าดำ เทพจะลงโทษฉันไหมไม่นะ แมวจะฉันต้องทำยังไงดีเออกลัวจังเลยเป็นห่วงเจ้าแมวด้วยอยู่กันมาตั้งนาน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเหมือนโทรศัพท์จะสั่นงืดงืดอยู่นะเออกดกดรับก่อนนะ เหรอฮัลโหลฮะอะไรนะนายเพื่อนบ้านนายพูดว่าแมวกลับไปที่บ้านอย่างนั้นเหรอเจ้าดำของฉันนะนะกลับไปที่บ้าน โอ้ ได้เลยฉันฉันฉันจะรีบวิ่งกลับไปดูนะ เออนายจับตัวเจ้านั่นไว้ให้แน่นเลยอย่าให้หายไปอีกเอาแล้วมาถึงบ้านแล้ว เฮ้อกลับกลับมาที่บ้านจริงๆใช่ไหม หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อุ๊ย เฮ้ยนั่นไงจริงด้วยนี่ เจ้าดำ นี่นายนายเพื่อนบ้านเจ้าแมวของฉันกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เออก็เมื่อกี้น่ะฉันเข้าห้องน้ำอยู่พอเปิดประตูออกมา ก็เจอเจ้าแมวเนี่ยยืนอยู่หน้าประตูห้องน้ำเลย ฉันก็เลยรีบโทรบอกเธอ เพราะว่า แมวเธอเนี่ยน่าจะต้องอยู่กับเธอไม่ใช่อยู่ที่นี่ คิดว่าน่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ทำไมแมวถึงวิ่งกลับมาที่บ้านล่ะ เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ เอาเป็นว่าอย่างน้อยมันก็ยังอยู่ดีปลอดภัยดี แต่ว่าก็ผ่านเรื่องราวมามากมายเลยนะนะ ในครั้งนี้ ขอบคุณนายมากเลยนะ ที่ช่วยจับแมวไว้ โอ้ย นี่ว่าแต่หมอนั่นได้พูดอะไรกับนายบ้างไหม หมอไหน หมอไหนอย่างนั้นเหรอ เจ้าแมวของฉันเนี่ยได้พูดอะไรกับนายหรือเปล่า ก็ไม่นะ ไม่เห็นพูดอะไรเลยนี่ เอ๊ะ มันแปลกๆหรือเปล่านะ